First service. Ball and ball. ไว้ทีมเชียงใหม่ First service. Out. Second service.
โอ้มานะคะคู่ผสมค่ะ ระหว่างชลบุรีเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้เชียงใหม่นำอยู่แล้ว2-0นะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นนนทบุรีกับ ขอนแก่นค่ะ นนขออภัยค่ะนนทบุรีกับ น่านนะคะ คู่ผสมนะคะ
Second service.
ชลบุรีแก้ไขลงโต๊ะมา เชียงใหม่ยังเล่นได้ดีอยู่ แก้ข้ามา
Ready. First service. Second service.
อ๋อต้นตำรับมีแล้วนะคะแข่งเยาวชนค่ะ ปีนี้จะ มี อาเซียนยูทนะคะ ที่บาเลนค่ะ
เชียงใหม่เป็น
ต่างชาติก็มีเยาวชนเหมือนกันค่ะน่ากลัวเหมือนกันค่ะเยาวชนเขามีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะฝรั่งก็เล่นดีทีเดียวค่ะ อันนี้เชียงใหม่นำอยู่ที่ 4-0 โอ้โหลูกนี้ ชลบุรีเตะออกไปเป็นแต้มของเชียงใหม่ค่ะ นำออกห่างไปที่ 5-0 นะคะตอนนี้เชียงใหม่
First service.
เชียงใหม่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เข่าลงไป กระโดดฟาดลงยังอยู่ค่ะเชียงใหม่ต้องแก้ไขให้ลงโต๊ะ ตรงนี้แก้ไขดีค่ะ ชลบุรีเปิด 1-2 ต้องแก้ไขโอ้โหลูกนี้แก้ไขไม่ดีค่ะ
First service.
เชียงใหม่เซิร์ฟลงไปชลบุรีจับ 1-2 ลูกนี้ทำอะไรต้องแก้ไขข้ามมาก่อน เชียงใหม่ยังได้อยู่ เชียงใหม่เล่นเข้าขามา ยังได้อยู่ แก้ไขก่อนลูกนี้ ยังอยู่ ชลบุรี ลูกนี้เป็นแต้มของเชียงใหม่ค่ะ
First service.
เชียงใหม่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ 7-0 ค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปลูกที่ 1 ค่ะ อ๋อแอดต้องเดินทางไปอยู่แล้วค่ะที่จีนค่ะเพราะ แอดเป็นโค้ชนะคะก็น่าจะต้องไปค่ะที่จีนค่ะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์ดูอาจจะเปลี่ยนคนภาคไปเรื่อยๆค่ะแอดอาจจะไม่ว่างอาจจะนั่งอยู่ในสนามก็อาจจะ ใช้คนจีนแถวนั้นภาคแทนนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 0-8 ค่ะชลบุรียัง 0 อยู่ค่ะ ชลบุรีเสิร์ฟ ดีเชียงใหม่เปิดได้อยู่แก้ไขข้ามไปก่อน ชลบุรีทำอะไร แก้ไขลงโต๊ะ เชียงใหม่ฟาดลงไปเบาๆ ชลบุรียังอยู่ต้องแก้ไขลงโต๊ะก่อน เชียงใหม่จับ 1 2ขอหัวเบาๆยังได้อยู่ชลบุรี แก้ไขโอ้เป็นแต้มแรกของชลบุรีค่ะมาแล้ว1แต้ม ชลบุรียังเสิร์ฟเสียในลูกที่1อยู่ค่ะ
Second service.
1-8ค่ะชลบุรีเสิร์ฟต่อ มาดู เชียงใหม่เปิด 1-2 แก้ไขเคาะเบาๆโอ้โหเป็นแต้มค่ะไม่จำเป็นต้องเตะแรงค่ะลูกนี้เล่นฉลาด เล่นง่ายๆค่ะได้แต้ม
First service.
ชลบุรีฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟออกอยู่นะคะในลูกที่1
Second service.
เสิร์ฟลงโต๊ะไปชลบุรีเชียงใหม่จับ 1-2 เคาะเบาๆ เป็นแต้มของชลบุรีค่ะ มาแล้ว2แต้มค่ะชลบุรี ชลบุรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ
First service.
ชลบุรีเสิร์ฟลงโต๊ะไปเชียงใหม่ชงฟาดลงไปเบาๆลูกนี้กรรมการให้เป็นลูกออกค่ะ ได้ขึ้นมาแล้ว
เชียงใหม่ เชียงใหม่ได้แต้ม
ขอบคุณมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้นักกีฬาและทีมงานนะคะฝากติดตามตลอดเลยค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปแข่งที่จีนจี้หนานนะคะเมืองจี้หนาน จะมีเดี่ยวชาย เดี่ยวหญิงแล้วก็คู่ผสมนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยเราด้วยนะคะ อันนี้9-3นะคะเชียงใหม่ยังนำอยู่ เสิร์ฟลงโต๊ะไปเชียงใหม่ชลบุรีจับ 1-2เป็นไงต้องแก้ไขข้ามมาก่อนเชียงใหม่ยังได้อยู่ฟาดลงไปเบาๆโอ้เป็นแต้มค่ะ เล่นง่ายๆแต่ได้แต้มนะคะเล่นเข้าขากันมากเลยเชียงใหม่
First service.
เชียงใหม่เสิร์ฟลูกนี้ยังเสิร์ฟไม่ดีค่ะมาดูลูกแก้ไข ของเชียงใหม่ ตอนนี้สกอร์นำห่างอยู่ที่10-3ค่ะเชียงใหม่ยังนำอยู่ ชลบุรียังสตาร์ทซ้าย stop นะคะ
Second service.
เชียงใหม่เซิร์ฟ ชลบุรีจะ ไม่กล้าฟาดเคาะเบาๆก่อน ยังได้อยู่ นิดเดียวนะคะ นี่ ชลบุรี ไล่ขึ้นมาเป็น4-10ค่ะ เชียงใหม่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อค่ะ
Third service.
ลูกเสิร์ฟของเชียงใหม่ลูกที่หนึ่ง ตรงนี้เสิร์ฟดีค่ะชลบุรีเปิดได้อยู่ แล้วเข้ามา โอ้โหลูกนี้ชลบุรีทำได้ดีค่ะแตะเบาๆเป็นแต้มของชลบุรี
First service.
เชียงใหม่จะได้เสิร์ฟต่ออีกหนึ่งลูก เสิร์ฟดีอ่ะ ยังเปิดได้อยู่ต้องแก้ไข เชียงใหม่เปิดชงฟาดไปเปล่า โอ้เป็นแต้มของเชียงใหม่ set point ของเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ service ชลบุรีมีเซิร์ฟนะ
Set point ของเชียงใหม่นะคะ ชลบุรีเสิร์ฟ5-11
First service.
ชลบุรีเสิร์ฟลูกนี้ยังติดเน็ตอยู่ค่ะต้องแก้ไข มาดูว่าเชียงใหม่จะปิดเกมในเซตที่1ได้หรือเปล่าค่ะชลบุรีเสิร์ฟแก้ไขเข้ามา เปิด1 2เคาะไปเบาๆ เป็นแต้มของเชียงใหม่ค่ะ จบเซตที่1
Left 1 minute.
เชียงใหม่ชนะชลบุรีด้วย 12-5 ค่ะ พักสักครู่มาชมในเซตที่2กันต่อค่ะ ชลบุรีก็ไล่ขึ้นมายากนิดนึงค่ะ เชียงใหม่ตอนนี้เน้นชัวร์อย่างเดียวค่ะไม่เน้นแรง เน้นเอาแต้มนะคะเน้นเอาแต้ม
Second set เชียงใหม่ to serve.
มาชมกันต่อค่ะ
Ready. Third service.
เชียงใหม่จะเป็นฝ่ายเซิร์ฟ เน้นเอาชัวร์ค่ะเชียงใหม่ เสิร์ฟเสียอยู่
Second service.
เสิร์ฟในเซตที่2เสิร์ฟดีไปชลบุรีพักขึ้นมาฟาดลงไป ลูกนี้เป็นแต้มของชลบุรีค่ะ ชลบุรีขึ้นนำไปก่อนค่ะ 0-1
Third service.
เชียงใหม่เซิร์ฟ ลงโต๊ะไปชลบุรีจับขึ้นมากระโดดฟาด โอ้ลูกนี้ไม่ลงนะคะโดนเน็ต ลูกนี้ไม่ลงโต๊ะค่ะ เชียงใหม่เซิร์ฟต่อค่ะ1-1ค่ะ
First service.
เชียงใหม่เซิร์ฟลูกนี้ไม่ลงโต๊ะนะคะ ยังไม่เสียแต้มนะคะน้องเสิร์ฟใหม่ในลูกที่2
Second service.
เชียงใหม่เสิร์ฟ ลงโต๊ะชลบุรีกระโดดฟาดที่โอ้ ยังไม่ลงโต๊ะค่ะตรงนี้ เชียงใหม่ยังได้แต้มค่ะ ตอนนี้กองเชียร์ทั้งสองฝั่งนะคะชลบุรีและกองเชียร์มาแล้วนะคะ เจ้าภาพสนามนะคะชลบุรี
First service.
เชียงใหม่เสิร์ฟต่อค่ะ เน้นชัวร์อย่างเดียวนะคะเชียงใหม่
Out.
ยังไม่เสียแต้มนะคะ ยังมีโอกาสในครั้งที่สอง
Second service.
เสิร์ฟในลูกที่สอง มีเสิร์ฟดีลงโต๊ะชลบุรี ปาดโอ้ลูก 100% ก็ยังเสียอยู่นะลูกนี้ ปาดขอบเลย เป็นแต้มของเชียงใหม่ค่ะเปลี่ยนเสิร์ฟ
Down service ชลบุรีบูเซอร์
เปลี่ยนเสิร์ฟชลบุรีเสิร์ฟค่ะ 1-3 ลูกนี้ต้องแก้ไขแล้วค่ะ
Second service.
ชลบุรี ข้ามไปลงเชียงใหม่ชงขึ้นมา ปาลงไป ยังได้อยู่ แก้ไขลงโต๊ะไปก่อน ชลบุรียังได้อยู่ ปาลงไป ยังไม่ลงโต๊ะชลบุรี เป็นแต้มของเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้สกอร์ที่1-4ค่ะเชียงใหม่ยังนำอยู่ค่ะ ชลบุรีเสิร์ฟ ชลบุรีเสิร์ฟดีเปิดได้อยู่ ต้องแก้ไข โอ้ ลูกนี้เล่นง่ายๆค่ะของเชียงใหม่ได้แต้มค่ะ
ชลบุรีมานอก
ชลบุรีขอเวลานอกค่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่5-1เชียงใหม่ยังนำอยู่ค่ะ
เอา เป็นไฟดู เอาไว้ดูหน้า เป็นอัพเซอร์ นนทบุรีเซฟ
พี่แบม
Second service.
ไฟอะไรนะ หรอ
ชลบุรี
ไม่น่าเปิดนะ
ไว้ดูนนทบุรี
มาชมเกมกันต่อค่ะ เชียงใหม่นำอยู่5-1ค่ะ
Second
ชลบุรีเสิร์ฟแก้ไขลงโต๊ะเชียงใหม่ยังได้อยู่ ส่งไปเข้าแก้ไข ลูกแก้ไขไม่น่าเสียนะคะลูกนี้ต้องพยายามแก้ไขให้ลงโต๊ะไว้ก่อน
ไว้ดูหน้า
ชลบุรีเสิร์ฟต่อ2-5ค่ะ เชียงใหม่ส่งเข้ามาเคาะไปเบาๆยังได้อยู่ ชลบุรี ต้องแก้ไขให้ลงโต๊ะก่อน เชียงใหม่ยังได้อยู่ แก้ข้ามไปก่อน นี้ชลบุรีทำเสียเองนะคะลูกนี้ เป็นแต้มของเชียงใหม่
Second service. Out.
เชียงใหม่เสิร์ฟดีค่ะลูกนี้เป็นแต้มเลย แต้มของเชียงใหม่ เชียงใหม่เสิร์ฟต่อ ตรงนี้เสิร์ฟดีค่ะ เชียงใหม่จะได้เสิร์ฟต่อ หรือเสิร์ฟ ลงนี้โดนเน็ตนะคะ แก้ไข ลูกสองลงโต๊ะไปก่อนเชียงใหม่ ชลบุรียังจับได้อยู่ชลบุรีแก้ไขข้ามมา เชียงใหม่เปิด ทำลูกนี้ ไม่ลงโต๊ะนะคะลูกนี้โดนเน็ตก่อน โดนเน็ตแล้วออกไปค่ะลูกนี้ เป็นแต้มของชลบุรี เชียงใหม่จะได้เสิร์ฟต่ออีกหนึ่งลูกค่ะ เสิร์ฟดี โอ้โหลูกนี้แก้ไขไม่ลงโต๊ะค่ะเชียงใหม่ เป็นแต้มของเชียงใหม่เปลี่ยนเสิร์ฟค่ะ9-3 เชียงใหม่ยังนำอยู่ค่ะ ชลบุรีเสิร์ฟออก ชลบุรีได้เสิร์ฟต่อนะคะ มาดูลูกแก้ไขของชลบุรีเสิร์ฟลงโต๊ะ เชียงใหม่ยังแก้ไม่ดีค่ะลูกนี้เป็นแต้มของชลบุรี ชลบุรีเสิร์ฟ4-9ค่ะเชียงใหม่เปิด 1-2 โอ้โห ลูกนี้ถือว่าเปิดชงได้ดีค่ะแต่ ลูกที่จบสกอร์ไม่ได้ค่ะไม่ลงโต๊ะ กลายเป็นแต้มของชลบุรีค่ะ
First service.
ชลบุรียังได้เสิร์ฟต่อค่ะ
ไว้เป็นนนทบุรี
Next. Second service.
เซคัสเซอร์วิส
โอ้โหชลบุรีเสิร์ฟออกเองครับลูกนี้ กลายเป็นแต้มของเชียงใหม่ค่ะ
First service.
ชลบุรีเสิร์ฟต่อ
เปิดบอล
เชียงใหม่ แกเบาๆลงโต๊ะ ชลบุรี แก้ไข ยังได้อยู่เชียงใหม่ ลูกนี้ล้นนะคะลูกนี้ล้นไปแล้วเป็นแต้มของชลบุรี
ไว้ทีน่า
Change of service. เชียงใหม่ to serve.
เปลี่ยนเสิร์ฟค่ะตอนนี้แต้มอยู่ที่10-6ค่ะ
First service.
แมตช์พอยต์ทีน่า
เชียงใหม่เสิร์ฟ ดีค่ะ โต๊ะ ชลบุรีกระโดดฟาดตรงนี้
เฮดเซอร์วิส
โอ้เป็นแต้มของชลบุรีค่ะ ถือว่าฟาดได้ดีค่ะ
ไว้ทีน่าเซคันเซต
Stop.
5-0
เชียงใหม่นำ
เชียงใหม่ที
Clear free kick.
ตอนนี้คู่ผสมน่านก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศนะคะสายเหนือมาดูว่าเชียงใหม่จะ ยังไงกันต่อค่ะ ตอนนี้ชลบุรีก็ยังไม่ยอมนะคะ
เชียงใหม่ to serve. Ready.
สกอร์อยู่ที่10-7ค่ะ มาชมกันต่อค่ะ
First service.
คู่ปิดสนามวันนี้นะคะ
It's fine.
หนีเหยียบเส้นนะคะน้องถือว่าเสิร์ฟดีค่ะแต่เหยียบเส้นค่ะ
You first service.
เอ็ดบอล เน็ตนะคะลูกนี้
Second service.
เชียงใหม่เสิร์ฟ นี่ชลบุรียอมไหมลูกนี้ ยังไม่ยอมนะยังได้อยู่เชียงใหม่ เป็นแต้มของชลบุรีอ่ะ ชลบุรีไล่ขึ้นมานะคะตอนนี้ สกอร์อยู่ที่ 10-8 ค่ะ ตอนนี้ เชียงใหม่เซิร์ฟ ยังออกอยู่ค่ะในลูกที่หนึ่ง
Second service.
แกลงเชียงใหม่ชลบุรียอมไหมลูกนี้ แกเบาๆเชียงใหม่ยังได้อยู่ แกไข ชลบุรี แกข้ามไปก่อน เชียงใหม่ยอมไหมเตะเอาไหมยังไม่ยอม ชลบุรีแก้ไข ต้องละเอียดนะคะลูกนี้ เชียงใหม่ ยังไม่ยอมค่ะ ชลบุรี แก้ไขลงโต๊ะไปก่อน สมาธิ ใครเหนียวใครอยู่แต้มนี้เป็นของใคร ชลบุรียังได้อยู่ เชียงใหม่โอ้โหแต้มนี้เป็นของเชียงใหม่ ตอนนี้กรรมการต้องเดินเข้าไปคุยกันก่อนค่ะ เป็นใครได้แต้ม เป็นแต้มของเชียงใหม่นะ
Match point ทีมเชียงใหม่ Ready. First service.
เชียงใหม่ฝ่ายเสิร์ฟ set point ค่ะ 11-8 ชัวร์ ไม่ลงตัว เชียงใหม่จะได้เสิร์ฟต่อในลูกที่2
Second service.
มาดูลูก 100% ของชลบุรี ชลบุรีได้หรือเปล่า โอ้โหเตะเสียเองนะลูกนี้เป็นแต้มของเชียงใหม่ในเซตที่2เชียงใหม่เอาชนะชลบุรีด้วยสกอร์ 12-8 ค่ะสรุปผลการแข่งขัน เชียงใหม่เอาชนะชลบุรี 2-0 เซตค่ะ เข้าไปชิงชนะเลิศกับน่านนะคะโหสายเหนืออีกแล้วนะคะพรุ่งนี้